ผมคิดว่าคนดูของผมนั้นมีประสบการณ์เติมเกมมาไม่มากก็น้อย แต่ประสบการณ์เติมเกมของผมนั้นเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งน่ะ แต่ผมจะเล่าเรื่องก่อน คือหลายคนน่ะเติมเกมไปเพราะอะไรกันครับ อาจจะเป็นเพราะอยากได้ของเทพ แต่พอกดของเทพไปแม่ง drop มาเป็นของกากๆอะไรก็ไม่รู้อะถ้าเป็นเกมใช้ปืนแล้วก็อาจจะเติมเพื่อ skin ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่กับ Free Fire แล้ว Free Fire เป็นเกม Pay to Win อะนะสำหรับผมผมแทบไม่เติมเกมเลยว่าผมเกี่ยวกับมัน คุณรู้จักเกมที่ค่ายเนี่ย NetEase HoYo Garena ไหมไอ้สามค่ายเนี่ยเป็นค่ายที่ผมถามใครๆนะใครๆก็บอกว่าเออเติมค่ายนี้บ่อยมากเติมค่ายนี้บ่อยมาก ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเติมค่ายนี้บ่อย เติมเพราะความสวยของ skin เหรอหรือว่าเติมเพราะว่าอยากได้ตัวละครเทพๆหรือปืนเทพๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอก โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องที่ทำให้ผมแทบไม่ค่อยอยากจะเติมเกมเลยเพราะว่าครั้งนั้นนะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากเลยตอนป.5 จำได้เลยป.5 คือมันเป็นตอนป.5 ที่ คือถ้าผมเป็นเด็กนะตอนนั้นเป็นเด็กมากเลยหน้ามืดตามัวอยากเติมเกมคุณคิดออกใช่ไหมเรื่องเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ดาวอาสตาเป็นเรื่องโม้หอม ผมเป็นชาวดาวอาสตาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอยู่บนโลก ผมกล่าวถึงพูดถึงใครนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริง ใช้จักรยานในการรับชม คุณเห็นภาพปกคลิปผมไหมจริงๆเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปไม่มีอะไรเกี่ยวกับภาพปกที่ผมเอาขึ้นเป็นตั้งหน้าปกเลยไม่มีเลย ผมที่ผมเติมเกมไปคือเกมคุกกี้รันศึกคุกกี้ในเตาอบใช่ Is this a game กาชา ตอนนั้นผมกำลังติดเกมไงไอเกมเนี้ยขึ้นชื่อเป็นเกมคุกกี้รันตัวละครหรือ skin อ่ะเขาทำมาดีเว้ยไอ Devsisters แม่งทำมาดีจริง แต่ gameplay แม่ง just walk just run stay away from fire ตอนนั้นผมแบบอยากตอนนั้นผมเติม monthly pass นะ ผมเติม pass รายเดือน179 บาท ผมนึกคิดตอนนี้ก็ไม่คุ้มเลยว่ะผลตอบแทนที่ได้มึงไปฟาร์มมาก็ได้อะคือแบบมึงให้กูมาทำไมวะ ของกินประทัดที่หายยกเว้นลูกบาศก์สายรุ้งลูกบาศก์สายรุ้งแม่งหายากกว่าเพชรอีก ความที่ผมติดเกมแล้วผมไม่มีเงินไง มันก็ทำให้ผมแบบ เออหน้ามืดตามัวขโมยเงินแม่ 1,000 บาท แน่นอนโดนแม่ตีไปแน่นอนโดนแม่ตีใช่โดนแม่จับได้ ซึ่งมันไม่คุ้มค่าจริงๆนะ เดี๋ยวนี้เกมกาชาแม่งหันมาทำอะไรอย่างนี้มากขึ้นแล้วแบบให้ของกากๆมาเรา แต่ต้องเติมราคาแพง แล้วแบบ ผมต้องไปเอาเงินฝากที่ผมฝากไปโรงเรียน 1,000 บาทอะมาให้แม่คืน เพื่อมาจ่ายค่าไฟ เออจ่ายค่าไฟเฮียไม่มีค่าไฟด้วย โอ้ตอนนั้นกูแบบ ผมไม่ตายเลย กูตาย กูไม่น่าทำเลยว่ะคิดตอนนี้มันก็ไม่คุ้มอะในกรณีที่ไม่ได้เจอกันนะครับ อย่างน้อยในคลิปนี้เราก็ได้เจอกันพูดคุยกันจากลากัน